สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ฝน-แพรวาเปิดใจหลังโดนแอบถ่ายคลิปวอนอย่าแชร์ต่อ
MUT 2021 ไฟลุก ปุ้ยแหกกฎขอเลือกเพิ่มเป็น 63 คน
อะตอมสัมพันธภาพเริ่มเดินได้แล้วส่วนสมองจำคนรอบข้างได้ปกติ
แองเจลิน่า โจลีตัดแบรด พิตต์ออกจากการครองสิทธิ์บ้านที่ฝรั่งเศส
Stone on Lisa, and this is the first.
ลิซ่าเผยหลากหลายประสบการณ์ครั้งแรกกับทาง Rolling Stone
I came with my mom.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอยู่กับหญิงและญี่ปุ่นนะคะ ในวันนี้กับ True V Room ของเรานะคะ สดจากที่บ้านของเราเลย
ถูกต้องเลยนะครับผมแหมวันนี้ได้เจอพี่หญิงอีกแล้วนะฮะวันนี้เราแต่งตัวธีมตรงกันด้วยนะพี่หญิงสีน้ำเงินนะฮะเนี่ย
นั่นน่ะสิ คราวที่แล้วต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าสีหญิงทำให้ญี่ปุ่น
<laughs>
drop มาก <laughs> วันนี้ก็จะพยายามเลือกใส่สีสดๆ
จริง
เวลาจัดคนเดียวไง <laughs> ปกติเราจะมีสไตลิสต์ใช่ไหมคะ
ๆอ๋อ
คุณผู้ชมคอยจัดให้เสื้อผ้าเข้ากัน
ครับ
แต่พออันนี้ต่างคนต่างอยู่บ้านต้องใช้โทรจิตค่ะ <laughs>
ใช่นะฮะเห็นวันพี่หญิงลงวันก่อนใน IG ที่แบบเป็นรูปเสื้อสีชมพูใช่ไหมฮะสีแบบโอ้โห
สะท้อนแสง
ได้ใจมากพี่หญิง <laughs> มาดูข่าวแรกของเรานะฮะ
ค่ะ เอาวันนี้เริ่มต้น ขอบอกเลยว่าพี่ฟังแล้วตกใจมากเห็นหัวข้อข่าวโชคดีโชคดีที่พี่ไม่ได้เป็นคนอ่าน
ใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> ถูกต้องนะครับเพราะวันนี้เนี่ย 22 กันยายนนะครับเขาบอกว่าเป็นวันแรดโลกนะฮะก็เป็นวันที่อนุรักษ์แรดนั่นเองแต่ก็มีคนบันเทิงหนึ่งคนนะครับที่โอ้โหที่หน้าบ้านเนี่ยถึงกับมีอนุสาวรีย์แรดไว้เลยแหละครับ วันที่ 22 กันยายนของทุกปีนะครับถือเป็นวันอนุรักษ์แรดโลกครับโดยวันสำคัญนี้เริ่มต้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2553 นะฮะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนตระหนักถึงการล่าแรดสายพันธุ์ต่างๆจนใกล้สูญพันธุ์และบางประเทศก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้วด้วย ซึ่งแรดครับเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์จัดอยู่ในบัญชีไซเตสแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเหลือเพียงตัวเดียวที่สวนสัตว์เชียงใหม่เท่านั้นนะครับชื่อว่ากาลิ ถือว่าอยู่ในวัยชรานะครับซึ่งอายุขัยเฉลี่ยของแรดเนี่ยอยู่ที่ 40 ปีครับ ด้านของคนบันเทิงอย่างดีเจต้นหอมครับก็เคยออกมาโพสต์ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้สร้างน้ำพุเป็นอนุสาวรีย์แรดไว้หน้าบ้านนะครับพร้อมกับแคปชั่นขำๆว่าจุดจุดจุดจนได้ดีก็ต้องมีอนุสาวรีย์ให้เขาหน่อยแล้วก็ไม่ได้มีแค่น้ำพุแรดเท่านั้นนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังมีรูปปั้นแรดอยู่หน้าบ้านอีกต่างหากคือเรียกว่าถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณต้นหอมประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ครับ
แหมพูดแบบนี้เดี๋ยวไม่ใช่บางคนต้องไปสร้างอนุสาวรีย์ตามพี่ต้นหอมเลยนะ
โอ้โหอย่าดีกว่านะครับผมไม่ต้องสร้างกันดีกว่านะฮะ
ค่ะมาต่อกันที่สองสาวคนนี้ที่วันนี้มีการแถลงข่าวนะคะเรื่องที่จับกุมผู้ที่เผยแพร่คลิปแอบถ่ายของเธอได้แล้วนะคะนั่นคือน้องแพรวากับน้องฝนค่ะ วันนี้เวลา 11 นาฬิกาแพรวานิชาพัฒน์และฝนสนันทฉัตรสองดารานักแสดงเปิดแถลงข่าวกรณีเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังมีมือดีนำคลิปแอบถ่ายของทั้งคู่ไปขายต่อในโลกโซเชียลกลุ่มลับ ทั้งคู่เผยต่อว่าหลังมีการแจ้งความไปเจ้าหน้าที่ก็แจ้งความคืบหน้าว่าสามารถจับกุมตัวผู้ปล่อยคลิปและแอดมินเพจ VK ได้แล้วซึ่งเป็นคลิปแอบถ่ายในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งคู่ขอความเห็นใจอย่าแชร์คลิปตัวนี้ต่อและไม่อยากให้เปิดวาร์ปเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องตลกตั้งแต่เกิดเรื่องทั้งคู่เกิดความไม่สบายใจมีอาการวิตกกังวลและทำให้เพื่อนนักแสดงกังวลมากว่าจะมีคลิปตัวเองด้วยไหมส่วนตัวอยากเจอคนปล่อยคลิปมากกว่าเรื่องของคดีความให้เป็นอำนาจของศาลในการเรียกร้องค่าเสียหายต่อไป
มี ทำไมเมื่อกี้ไม่สวยแล้วไม่บอกก่อนคะพี่ขา
ทราบเรื่องมาจากทางพี่ๆทางนาดาวนะคะ เหมือนมีคนมาบอกว่าเห็นว่ามีคนแอบถ่ายฝนกับแพรวา ซึ่งก็เรื่องมาประมาณสัก2 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดำเนินการแจ้งความ แล้วก็ล่าสุดที่ออกมาอัปเดตเพราะว่าสามารถจับแอดมินคนที่เอาคลิปมาขายได้แล้วค่ะ ตอนที่ทราบข่าวเหมือนพี่ผู้จัดการโทรมาบอกว่าเออเนี่ยมีคลิปหลุดนะ แล้วก็ตกใจบอกว่าหนูไม่เคยถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ ไม่มีคลิปหลุดนะคะ
ใช่
ไม่ใช่หนูหรอกตัดต่อชัวร์พอส่งมาก็อ๋อเป็นคลิปแอบถ่าย
อืม
ซึ่งแบบ
ใช่
ก็เลยพยายามให้พี่ๆทีมงานช่วยกันดูว่ารูปเนี้ยสถานที่เนี้ยมันเป็นที่ไหน เพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างยาก เนื่องจากคำบอกใบ้มันน้อยมาก สถานที่ที่ถ่ายคือมันเป็นห้องน้ำหญิงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เราจะจำไม่ได้ขนาดนั้นว่าห้องน้ำเนี้ยเป็นห้องน้ำของที่ไหน
โกรธมากค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าจับคนทำแบบคนที่ถ่ายได้เลยก็จะดีมากตอนนี้เราได้แค่แบบเหมือน ตัวแอดมินเพจเฉย
ก็ต้องถามจากคนขายว่าเขาได้คลิปมายังไง ซึ่งล่าสุดคือเขาก็อ้างว่าซื้อมาอีกทีหนึ่ง
ๆระแวงค่ะระแวงมากทุกวันนี้เหมือนเวลาเข้าห้องน้ำ คือพอเราเห็นทั้งคลิปตัวเองแล้วก็คลิปพี่ฝนด้วยเราก็เหมือนแบบต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างเช่นแบบสมมติเราจะไปเปลี่ยนชุดที่ไหนเราก็ต้องแบบ เหมือนแบบก้มดูนู่นนี่นั่นว่าแบบมีหรือเปล่าหรือว่าเราแบบจะเลือกเปลี่ยนในที่ที่เราแบบค่อนข้างมั่นใจหรือว่าอย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เข้าไปหนูก็จะต้องมองแล้ว มองมันทำให้เหมือนแบบวิตกกังวลด้วยค่ะหลอนมากเวลาแบบมันเหมือนแบบไม่อยากเข้าห้องน้ำข้างนอกเลยหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนชุดข้างนอกเลยเราจะเหมือนแบบ ต้องพร้อมจากบ้านหรือถ้าเราปวดฉี่มากๆเราก็แบบอยากกลับมาเข้าห้องน้ำที่บ้านเพราะเรารู้สึกว่ามันแบบปลอดภัยกว่า
ตอนที่ฝนกับแพรวาทราบข่าวเนี่ยแล้วรู้ว่าแบบมีคลิปแล้วเราได้ดูอะคือพูดตรงๆว่าเหมือนนอยไปเลยไม่กล้าออกไปไหนอยู่หลายวันเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกไปแล้วคนที่เราเดินสวนเนี่ยเขาดูคลิปเรามาหรือเปล่าเขาจ้องเขาสังเกตเรามันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆจนแบบเริ่มตั้งสติได้ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ สิ่งที่เราทำคือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ใช้เป็นปกติคนที่ผิดเนี่ยคือคนที่มาแอบถ่ายคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากๆเลยรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดออกมาพูดแล้วก็จะมีคนพยายามแชร์ต่อพยายามส่งต่อพยายามไปหาดูซึ่งก็แบบว่าขอความเห็นใจกันนิดนึงนะคะ
อืม ใช่ค่ะก็จะไป search ดู ค่ะพวกที่ขอ warp ใน Facebook เนี่ยค่ะขอความเห็นใจกันนิดนึงเพราะว่าหนูตามอ่านคอมเมนต์แล้วก็เห็นแบบ
ค่ะ
ใช่มีคนมาขอแบบไหนไม่ผมไม่เชื่อขอ warp หน่อยเรารู้สึกว่า
อืม
โอเคคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะคะไม่ต้องแบบมาขอ warp ดูเพราะมันไม่ใช่เรื่องตลกที่จะเอามาแบบส่งคลิปนักแสดงไปดูกันเล่นนะคะ
อำนาจศาลพวกหนูก็คงถึงอยากก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่เกินหน้าที่เราไปแล้วค่ะ
คิดแล้วก็เจ็บใจแทนเนอะอุตส่าห์ไปทำงานใครจะมานั่งคิดนะว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของเราจะมีคนมาแอบถ่ายเนอะ
อืมนะฮะถ้าเกิดเป็นเราเจอแบบนี้โอ้โหก็ผวาเหมือนกันนะพี่หญิงใช่ไหม
ใช่ยังไงก็อย่าแชร์ต่ออย่าขอดูอะไรแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการช่วยน้องๆอีกทางหนึ่งละกัน
อืม เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างซีเรียสสำหรับสองสาวนะครับทีนี้มาดูเรื่องราวความรักของสองสาวกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างครับ
แพรไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะครับที่กำลัง in love แล้วก็
แพรมีน้องสาวด้วย
happy สุดๆเลยสำหรับนักแสดงสาวแพรวานิชาพัฒน์แล้วก็คุณหน่องธนาครับที่ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งจะผ่านการฉลองวันเกิดอายุครบ 26 ปีไป โดยแฟนหนุ่มของสาวแพรวาอย่างคุณหน่องเนี่ยได้มีการเซอร์ไพรส์ด้วยการนำเค้กมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยเจอสาวแพรวาก็เลยอัปเดตถึงรักครั้งนี้ก็บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย happy ดีครับกับครอบครัวของบ้านพี่หน่องก็สบายใจมีวันใหม่เป็นเพื่อนนั่นเองแล้วก็ถามนะครับว่าจะแต่งงานไหมกับคนนี้เธอก็บอกว่าอยากแต่งนะฮะแต่อยากทำให้ที่บ้านของตนเองเนี่ยสบายก่อนครับ
ตอนเริ่มก็คือเหมือนเขามาที่บ้านเอาเค้กมาให้ แต่ว่าก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเพราะเขาก็ถามว่าแบบเออไหนๆผมก็จะสั่งเค้กแล้วผมถามเลยแล้วกันว่าคุณอยากกินรสอะไรก็เซอร์ไพรส์อยู่เซอร์ไพรส์ที่ว่าแบบโอเคในลูกโป่งมันแบบริบบิ้นมันยาวแบบยาวมากแม่ยาวถึงดาวอังคารอ่ะคือยาวแบบยาวมากคือเราก็เพิ่งรู้จากเพื่อนว่าแบบจริงๆแล้วเพื่อนอ่ะส่ง ref ไปให้ว่าริบบิ้นอ่ะต้องเป็นเงินเราก็เซอร์ไพรส์จริงที่ไม่มีเงิน เป็นริบบิ้นเฉยๆตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะแบบให้อะไรเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเขาให้รองเท้าช้างดาวรองเท้าแตะ จริง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากได้นะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไปกับที่บ้านเขาเราก็จะบอกเลยแม่คะพี่หน่องแกง บอกว่าวันใหม่พี่หน่องแกงฟ้อง อาศัยการฟ้อง ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เวลาไปก็เหมือน แต่เวลาไปบ้านเขาเหมือนไปเล่นกับวันใหม่ เหมือนเป็นเพื่อน เขาเหมือน ดูเป็นคนเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เข้าถึงยากเขาเข้าถึงง่าย แต่เขาแค่เป็นคนแบบ
แต่เขาก็ไม่แต่เขาก็พูดกับเราหวานทุกคำเลยนะถ้าเทียบกับพูดกับคนอื่นนะ
ใช่ <laughs> จริงเหรอคะ
จริง
ก็ใช่
เราเป็นความหวังของบ้านฉัตรบริรักษ์แล้วเรารู้สึกยังไง
อ๋อเราก็ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับความหวังของบ้าน แต่ว่าเราก็เป็นความหวังของบ้านเราเหมือนกัน คือหนูคิดว่าโอเค หนูอยากแต่งงานนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้แต่งกับคนนี้หรือเปล่า แต่ว่าในอนาคตอยากแต่ง แต่ว่าก่อนจะแต่งอ่ะคือต้องทำให้พ่อแม่สบายก่อน
หลังออกมาประกาศหมดสัญญากับนาดาวนะครับหลังจากอยู่มา 9 ปี นักแสดงสาวสวยฝนสนันทฉัตรครับได้เผยว่าออกมารับงานอิสระมากขึ้นโตมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากค้นหาตัวเองมากขึ้นด้วยส่วนเรื่องความรักครับตอนนี้มีคนคุยเป็นคนนอกวงการนะฮะไม่เคยคุยกับคนในวงการเลยคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนอายุก็ใกล้เคียงกันด้วยครับ
ตอนที่อยู่นาดาวค่ะ ทุกอย่างก็คือ happy มากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยให้เราทำทุกอย่างได้ทุกช่องอยู่แล้ว แบบว่าไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยเฉพาะงานนี้งานนี้แล้วเราก็มีโอกาสในการตัดสินใจร่วมกันกับพี่ๆทีมงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าจริง ๆ ก็อยู่มาแบบ 9 ปีแล้วอะอยู่ตั้งแต่อยู่มัธยมจนเรียนจบมาแล้วค่ะเราก็รู้สึกว่าเราโตมากๆแหละแต่ว่าก็ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอก็เลยบอกกับพี่ๆนาดาวว่า ขอคำปรึกษาหน่อย สุดท้ายก็พูดคุยกันแล้วก็บอกว่า ฝนอยากออกมาแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น ช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ทำงานอยู่แล้ว แล้วตอนนี้พอกลับมาปุ๊บมันก็มีงานที่หลากหลายขึ้น เพราะว่าเหมือนว่า production ต่างๆ เขาก็อั้นกันมานานนะคะ ว่าอู้งานนู้นงานนี้โปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้เปิดไม่ได้ พอเปิดได้ปุ๊บงานมันก็เข้ามาเยอะขึ้น พอมารับเองปุ๊บเราก็ต้องแบบเช็คเพื่อความมั่นใจก็คือต้องละเอียดขึ้น เพราะว่าไม่ได้แบบว่ามีคนคัดกรองมาให้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ character มันก็จะโตขึ้นด้วยเรื่องตัวเลขเอยอะไรเอยด้วยนะคะ เหมือนตัวเลขเอย <laughs> มันก็มีงานที่โตขึ้นเข้ามา คือเราก็เป็นเราเหมือนเดิมค่ะ เราก็มีความรู้สึกมี moment ที่เราชอบ เราก็เหมือนไม่ว่าจะมีเขาเรียกไงคะเวลาเรามีคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปนั่งเทียบกันว่าครั้งนู้นเป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไง คือเรารู้สึก happy เราก็ happy นอกวงการหนูไม่เคยคบคนในวงการเลยหรือต้องลอง เอ้ยได้เหรอ <laughs> ยังไม่ได้มีแผนว่าแบบอุ๊ยจะแบบเปิดเผยหรือจะไม่เปิดเผยคือ รู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าเฮ้ยเราจะปิดนะหรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดคือมันแล้วแต่ feel ค่ะแบบว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรา happy ที่อยากจะ ให้ทุกคนรับรู้เราก็อาจจะแบบมีอะไรให้ดูกันแต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรไว้
แต่สำหรับความรักของแพรวากับคุณหน่องนะฮะเราก็จะเห็นมาตลอดซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะสนิทกันนะซึ่งแพรวาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวคุณหน่องก็บ่อยเหมือนกันนะพี่หญิงเนาะ
ใช่แล้วน่ารักมากๆตั้งแต่เปิดตัวมานี่แบบว่าโอ้ยวิ่งฉลุยกันเชียวนะคะความรักเนอะมาต่อกันที่เรื่องราวของรางวัลแห่งความดีดีกว่านะคะซึ่งก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงค่ะที่มีการมอบให้แก่คุณบอยกับคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณได๋
อืม ครับ
ไดอาน่าด้วยค่ะ ผู้เสียสละเพื่อสังคมคือรางวัลที่มอบให้บอยอนุวัฒน์เจี๊ยบพิจิตราและได๋ ไดอาน่าจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมไทยอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือผู้คนในสังคมไทยในสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาและน่ายกย่องเชิดชูเป็นอย่างยิ่ง โดยบอย-เจี๊ยบเผยว่าวันนี้เราขอเป็นตัวแทนทีมงานและพี่น้องที่ร่วมกันปันน้ำใจมาให้รถกับข้าวบอย-เจี๊ยบมารับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอบคุณที่เล็งเห็นและมอบกำลังใจให้ทีมรถกับข้าวเล็กๆของเราในครั้งนี้นะครับรางวัลนี้เหมือนเป็นต้นทุนให้เราได้มีแรงออกไปช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนต่างๆอีกเยอะเลยครับการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับและเรารู้ดีว่าการไม่มีมันเป็นยังไงขอบคุณครับแฮชแท็กรถกับข้าวบอย-เจี๊ยบ ส่วนได๋ ไดอาน่าก็โพสต์ว่าขอบพระคุณที่เห็นการทำงานของทีมเราต้องรอดนะคะอาสาสมัครหลายร้อยคนที่ทุ่มเทเพื่อช่วยเหลือคนไทยเพื่อให้เรารอดไปด้วยกันยิ่งทำให้เห็นปัญหาโดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมความยากลำบากปัญหาของคนไร้สิทธิ์คนตกสำรวจต่างด้าวผู้สูงอายุคนพิการและนี่ก็เป็นบุคคลที่น่ายกย่องเชิดชูและควรเอาเป็นตัวอย่างเป็นที่สุดค่ะ คู่ควรจริงๆเลยนะคะสองคนนี้เนอะคือจริงๆก็ยังมีอีกหลายคนนะคะศิลปินดาราที่ช่วยเหลือนะแต่สองคนนี้ก็คือจะเห็นภาพชัดเจนมากๆค่ะ
อืม ครับ ถูกต้องเลยนะครับซึ่งพวกเราก็มีการอ่านข่าวของทุกๆคนตลอดเวลาด้วยนะฮะว่าทำอะไรเพื่อสังคมกันบ้างนะฮะ
ใช่แล้ว
มาต่อกันที่เวที Miss Universe Thailand กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณปุ้ยปิยพรหัวเรือใหญ่ของ MUT นะครับออกมาบอกว่าโอ้โหตัดสินยากมากๆเลยตอนแรกเนี่ยต้องมีผู้ผ่านเข้ารอบ 60 คนนะครับแต่ทำไปทำมาเป็น 63 คนครับตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าแหกกฎเลยนะครับสำหรับเวทีการประกวดนางงาม Miss Universe Thailand 2021 ครับที่ทางคุณปุ้ยปิยพรผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ได้ออกมาโพสต์นะครับว่าในปีนี้มีผู้ผ่านเข้ารอบถึง 63 คนครับ โดยคุณปุ้ยเผยว่าจริงๆเนี่ยวางเกณฑ์ไว้ว่าจะตัดที่ 60 คนแต่ด้วยผู้เข้าประกวดที่มาสมัครมีความพร้อมกันอย่างมากครับทำให้คณะกรรมการเนี่ยตัดสินยากจึงจบที่ 63 คน แต่ท้ายที่สุดแล้วในรอบ keyword อีก 33 คนก็ต้องกลับบ้านแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับทางกองประกวดจะโทรแจ้งผู้ที่ผ่านการคัดเลือก 63 คนรอลุ้นนะครับว่าจะมีใครบ้างครับ
คือจริงๆเราวางเกณฑ์ไว้ว่าเราจะตัดที่60คน
ค่ะ
เราบอกไว้ว่าเราจะ จบที่60คนแต่ปรากฏว่ากรรมการก็ปวดหัวมากเพราะกรรมการ20ท่านล้วนแล้วแต่เป็น
อืม
CEO เป็นบุคลากรที่ ถ้าเขาจะคัดเลือกคนที่เป็น top ของบริษัทเขา CEO พวกนี้จะต้องสัมภาษณ์เองอะไรเองเขาก็ดูจากโปรไฟล์ดูอะไรมันก็ในที่สุดมันต้องเป็น63เพราะมันตัดไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความทั้งรูปร่างหน้าตาภายนอกสมองภายในแล้วก็มีอะไรในตัวที่มันน่าจะปล่อยมาโชว์ของอ่ะตั้งแต่รอบแรกก็เถียงกันสุดฤทธิ์แล้วกรรมการอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอบที่วันที่
อืม อืม
จะ keyword เนี่ยนะคะก็จะเป็นรอบที่จะชี้ชะตากรรมของ30คนที่จะ อีก33คนก็ต้องกลับบ้านพรุ่งนี้จะโทรแจ้งก็ใครเป็นใครเนี่ยลุ้นละกันว่า
อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่กองจะติดต่อกลับไปมันจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเราจะไลฟ์ค่ะก็อยากจะฝากเป็นร่วมกันเชียร์นะคะเพราะว่าเวที Miss Universe Thailand ก็เป็นเวทีที่ มีมาแล้วแฟนๆก็รู้กันอยู่ว่ามันมีความแซ่บมีความยากมีความเหนื่อยมีความทรหดอดทนขนาดไหนนะคะแล้วก็ทางกองประกวดเราก็ทุ่มทุนเหลือเกินค่าใช้จ่ายค่า production ค่าอะไรทุกอย่างที่มันจะออกมาเป็นงานใหญ่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วเราจัดได้แบบนี้พี่คิดว่า แฟนๆก็น่าจะต้องให้กำลังใจก็ฝากขอกำลังใจกันด้วยนะคะ
ด้านของ ดีเจเอิญภัทรวดีนะครับหนึ่งในผู้สมัครเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2021 ได้เผยว่าถึงแม้จะเป็นครั้งที่ 2 แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวอย่างหนักเลยทีเดียวพร้อมกับขอบคุณทุกคนครับที่ส่งกำลังใจมาให้เยอะมากเลย
ครั้งที่สองเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นครั้งแรกเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วก็ไม่ได้เข้ารอบลึกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบใหม่อยู่ค่ะ
อืม <chuckles>
ใช่ก็ค่อนข้างใหม่กับการประกวดนางงามเพราะปกติทำอย่างอื่นมาตลอดเลยอย่างแบบพิธีกรดีเจอะไรแบบนี้นางงามคือยังไม่เคยเลยที่ตัดสินใจก็เพราะว่ามีจุดประสงค์หลักคืออยากมาบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
เอิญโดนมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเอิญรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกแล้วก็มันไม่มีความสุขที่จะต้องมาโดนตัดสินจากแค่เรื่องการแต่งกายหรือว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นความสุขของเราแล้วเราโดนตัดสินไปหลายหลายอย่างเลยหลายแบบ
อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนเคารพกันนะคะอ๋อก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่ support เอิญนะคะ ทั้ง จริงๆต้องขอบคุณทั้งคำติคำชมทุกอย่างเลย เพราะว่าทำให้เอิญได้กลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้ถึงมงค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่เอิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ